สวัสดีครับ นี่คือ insight News สื่อดังพูดถึงลิซ่า เหลือเชื่อว่าเธอเป็นคนแบบนี้ แม้จะรวยหลักพันล้าน สื่อดังเผยรายงานถึงไอดอลสาวลิซ่า BLACKPINK ด้วยความชื่นชม หลังลิซ่ายังคงเดินทางกลับบ้านเกิดอย่างประเทศไทย ด้วยสายการบินราคาประหยัด สื่อดังรายงานว่าลิซ่าเพิ่งใช้เวลาว่างในการเดินทางไปแบบเช้าเย็นกลับกับเพื่อนๆ เนื่องจากเป็นการเดินทางระยะสั้น เธอจึงแต่งตัวสบายๆ แต่ความนิยมทั่วโลกอันยิ่งใหญ่ของเธอทำให้เธอได้รับความสนใจอย่างมากจากคนในท้องถิ่น ลิซ่าใช้สายการบินราคาประหยัดเพื่อเดินทางกลับประเทศไทย แทนที่จะเลือกที่นั่งชั้นธุรกิจ เธอยืนเข้าแถวสำหรับกระบวนการเช็คอินปกติ เหมือนคนอื่นๆก่อนขึ้นเครื่องบิน ลิซ่าและเพื่อนๆ ยังได้ลิ้มรสอาหารท้องถิ่นด้วย แม้จะเป็นที่ทราบกันดีว่า ไอดอลสาวมีรายได้หลักพันล้านในเวลาหลายปีในวงการบันเทิง แต่ความอ่อนน้อมถ่อมตนและมัธยัสถ์ของเธอก็สร้างความประทับใจให้กับแฟนๆอย่างมาก พวกเขาแสดงปฏิกิริยาเชิงบวกเช่น ลิซ่าน่าทึ่งมาก แม้ว่าเธอจะมีชื่อเสียง แต่มิตรภาพของเธอกับเพื่อนๆของเธอก็ยังคงเหมือนเดิม และแม้ในชุดลำลองแต่ลิซ่าก็โดดเด่น ในขณะเดียวกันลิซ่าและสมาชิกของวง blackpink ฉลองครบรอบ เจ็ด ปีของวงในเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา แต่ก็ยังไม่มีข่าวการต่อสัญญากับต้นสังกัดออกมา ท่ามกลางกระแสข่าวความรักโรแมนติกกับมหาเศรษฐีหนุ่ม เฟเดริก อาร์โน หลังจากที่พวกเขาถูกพบเห็นร่วมกันในปารีสฝรั่งเศสเมื่อต้นปีนี้ แม้จะมีข่าวลือเรื่องการออกเดทอย่างต่อเนื่อง YG Entertainment Agency ของลิซ่าก็ไม่ได้ยืนยันหรือปฏิเสธความสัมพันธ์ อย่างไรก็ตามเนื่องจากลิซ่าและเฟเดริก อาร์โนถูกพบเห็นร่วมกันในที่สาธารณะหลายครั้ง หลายคนจึงถือว่าข่าวลือเรื่องการออกเดทเป็นความจริง อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ